นอกโลก ฟู ปั๊บ ฟู โวพุ่ง ฟับ ตูม ฟับฟู ฟับ ฟิวตูม ฟิง แรก ด้านล่างมหาสมุทรแห่งหนึ่ง นอกโลก ฟับ อีกจักรวาลหนึ่งแซนแซ่ แซ่ จักรวาลเรา อีกจักรวาล ที่ไกลในอวกาศ หลุมดำดูด เปล่งแสง กลับไปที่จักรวาลเรา ระบบสุริยะ